ดีใช่มาขายยังนี่ ฮะ
ฮะ
มาขายยัง
ฮะ
จะมาขายยังวะ
อ๋อ
ผ้าหน่วยจักบาทนี่
สลึง
สองสลึง
อืม
ขายถูกใช่วะพวกกระชาย กระชายก็มีไว้ กระชาย
แก้โควิดดิ
ฮะ
กินแก้โควิด
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มันจะตายมันก็ตายเองล่ะอันนี้อันนี้ของใครอะ ขิงใครนี่ อันนี้ขิงแมนดิ
ฮะ
อันนี้ขิงหรือยังนี่ นึกว่ากระชายขาว
เนี่ย กระชายขาวก็เยอะแยะแค่ไหน
โอ้ขิงนี่เว้ย ไปซื้อไป
ดอง
แช่น้ำกินไป
ไอ้ดอง
ดองเนาะ
ไม่ใส่มา
ฮะ
ไม่ไปใส่มา
พระเจ้านายมาซื้อกับข้าวซื้อของ ซื้อทุกอย่าง ที่ฟางนา
อะไรมันขาดไปซื้อไป
ฮะ
อะไรมันขาดไปซื้อไป
มันขาดแล้วมัน
เนี่ย
ซื้อ เหรอ มันค่อยมีตังค์ที่เขา เขามีตังค์ซื้อ
มีตังค์ไปอยู่อย่างคนบ่มี
อยู่อย่าง อยู่อย่างคนจน อยู่ในท้องนาติดดิน เออ โอ้ยบักมะลาน่ากินเนาะ ไปเอามาเสียนี่ มะลาขี้นกอย่างใหญ่ปะเนี่ย
เออกิโลก็ให้กลางกลางมาละกลาง
ฮะ ฮะ
มาละกลาง
มะลากลางนะมันมะลาขี้นกหรอก
เออ
โอ้ ของขมเนาะน่ากินไว้น่าทึ่ง
บ้านนั่นนะจะปลูกหน้าบ้าน
บักฮุง บักฮุงบักเกอมีทุกอย่างที่ฟางนา
หน้าบ้านกู
มันไผ่ปลูก
หน้าบ้านกูน่ะแต่นั้นปลูกไม่สวนอื่นนั่นน่ะ
อ๋ออิตาลานน่ะดิ
ปลูกไม่สวนอื่น
เออ กระพงกะเพรามีหมดเลยเว้ย
นี่เนี่ยกับเขากับของลูกไป
อืม มีเกี้ยง ว่านั่นบักม่วงอย่างว่าไอ้เนื้อสวยน่ากินเว้ย บักม่วง น่ากินจัง
เฮ้ยไอ้อยากกินยังเฮ้ยเบิ่งเอาเว้ย
ฮะ
อยากกินยังเบิ่งเอา
โว้ยบ่อยากแล้วเนาะของแนวนี้บ้านพอมีอยู่ อยากกินแนวที่บ่มีพุ่นละ
เฮ้ยไอ้อ้นไอ้เนี่ยอันนั้นไปไหนอ่ะ ไอ้ดอกสโหน
นั่นเลยดอกสโนก็เห็นอยู่พุ่นเลย
เออ คิดว่า
นึกว่ายายรวยเก็บมาให้ปลากินนี่วะล่ะ
ซุกลงล่าง เออ พวกคันมันเละดี
ฮะ
จะเอาเข้า
โอ้ยคันอย่างสิมาเละเจ้าต้องไปเอาเด้นี่
เอ๊ะจะเละยังไง
กำลังแห้งแล้วตอนนี้ที่บ่เละแล้ว
เออมันเละแล้วล่ะ แต่
เฝ้าเอาไปเอาแล้ว
แต่เราจะเอารถเข้าไปแล้ว
เออ
ใส่มันเละแล้ว
รถรถไถ
ใส่เอา
ได้อยู่
ไปเอาแล้วมืออื่นเนี่ย
อืม
ที่ได้ไปเอามือเท่าเนี่ย
ผักซื้อผักบ่ บ่ซื้อดิ
เอา
อ่า
เอาอย่างเลยก็เอาเนี่ยครับของกินเนี่ย
บวบเหลี่ยมก็มีไว้บกม่วงก็น่ากินไหมอันนั้นมันอันนั้นบักอย่างอันบักแตงไทยหรือว่าบัก
แกงไทยไทยกะลุก
ฮะ
แกงไทยทันตะลุก
นึกว่าบักแคนตาลูปแคนตาลูปที่เหมามันมาเลยสองหน่วยมันอยากกินอยู่
ไทยแกงไทยอ่ะ มันแคนตะลุก
ก็แตงไทยบ่เป็นแคนตาลูปแคนตาลูปกับเนื้อเหลืองคือเนาะโอ้
เออมันแคนตะลุกกับอย่างนั้นแข็งแข็ง
แต่ดีนี่
แข็ง
ว้าวผิดบ่ถูก บ้านเพิ่นขายบักเลนน้ำไว้ขายบักไก่นี่น้ำ
อืม นี่นะ แกงยา
เอา
แล้วพาไม่มีเหรอ ไม่มี ขาดขาดโหระพา
มีแต่กะเพราแมงลัก
โอ้มังลัก
โหระพาเจ้า คือบ่ไปซื้อมาขายอ่ะ
ตรงนี้เขาปลูกไว้เลยแต่เนี่ย
ฮะ
ตรงนี้
ไม่ปลูกเลยเว้ย
ของตลาดน้ำน้ำท่วมหลายเม็ดแล้วของแดงเอาไว้น้องบัวงาม
เขาเออเขาตกงานอยู่ไม่ได้ปลูกไอ้โหระพาเลยเว้ย
อืมรับไปเลยไป
ปลอดภัยจากโควิด
ที่สงไอ้มังลักก็ประกาศเอามีบ้าน ระยางอะไรเนี่ย
เออ ไปเบิ่งกันเว้ย ซื้อเนื้อ งัวไปแกงกินบ่
เรื่องว่าเนาะ
อืม
กินได้กินไม่เป็น
ปลาเปลือกินไปหมดละกินนั้น อ่ะ เบิ่งเนื้อเลย โอ้รถแล่นจุดมาเลยเว้ย รถแล่นจุดมาเลย รีวิวตลาดพนัสไฟหมู ซื้อหมูดิ เอายังอ่ะ
ค่ะ
ฮะ อ๋อซื้อขาหมู
แกงข้าวปุ้นคือบ่แซ่บ
ขาหมู
ลูกค้าหั่นให้พร้อมมาอยู่
อืม หั่นให้พร้อม
ค่าหั่นให้พร้อม ต้มยำนะคะงาน เอาไปลวกก็ได้ไปต้มยำ ถ้าไปซื้อเฮ็ดแต่ดีจะเอาตังค์
เอาตับเนื้อหมู ซื้อขาหมู ตลาดพนัส ขาเจ้าบาทเนี่ย ขนาดนี้ ซื้อยาพารานะบ่ไป
เออ
จะหมดละเดี๋ยวกินให้หมดก่อนเดี๋ยวยังไม่ซื้อ
เจ้ามาจากตลาด
ไปขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วกันเมื่อพี่น้อง อย่าลืมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปซื้อยาก่อน ขอบคุณครับ